พบกับรถหายากอย่าง Honda Jazz นะครับ ตัวนี้เป็นโฉม จี อี เป็นตัว หนึ่งจุดห้า วี นะครับ แล้วก็ปี สองพันสิบ คันนี้บอกเลยว่าผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็สภาพรถนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นปี สองพันสิบ แต่ใหม่กริบๆนะครับ สีบางทั้งคันเลยนะครับ เรามาดูความสวยงามของตัวรถดีกว่านะครับ นี่เลยนะฮะจำนวนอ่าสติกเกอร์มอกงมกยังมีครบทุกจุดนะครับ และนี่กระโปรงครับ ไม่เคยโดนถอดนะฮะอ่าสีอะไรพ่นมาเรียบร้อยนะครับ ยังเป็นสีเดิมโรงงาน หัว หัวน็อตก็ยังคมๆแบบนี้เลยนะครับอ่าเรามาดูสีนะครับ ก็เป็นสีที่ค่อนข้างจะบางเฉียบทั้งคันแบบนี้เลยนะ มาดูภายในกันนิดนึงนะครับอ่าดูตรงนี้นะครับ ผมแกะเม็ดอาร์คมาให้แล้ว เม็ดอาร์คคมกริบบ่งบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุทั้งด้านหน้าและด้านข้างนะครับ เบาะภายในนะครับ ยังคงเป็นเบาะหนังนะครับ ไม่มีริ้วรอยไม่มีลายแตกนะครับ ตัวนี้ก็ยังคงเป็นระบบไฟฟ้าทั้งเป็นกระจกกระจกตรงนี้นะฮะก็เป็นกระจกไฟฟ้าและกระจกมองข้างเนี่ยปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ เอาละเรามาดูด้านหลังกันดีกว่านะ ด้านหลังตรงนี้ก็ใหม่กิ๊บๆเลยนะครับ ก็ดูตามเม็ดองเม็ดอาร์คนะฮะ แล้วก็หัวน็อตตรงนี้ก็คมกริบเหมือนเดิม สรุปเลยว่ารถคันนี้เนี่ยใครได้ไปก็จะได้รถสภาพเดิมๆ และที่สำคัญเป็นตัวหายากแบบนี้นะครับ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า ตัว วี สองพันสิบ ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน เท่านั้นเองนะครับ รีบๆมาเลยนะครับ